ขี้เกียจสูตรพรีเมียมนะครับ นี่ นี่พรีเมียมนะครับ นะ มาพี่น้องครับนี่มา อ่ะ สำหรับ เอฟ ซี ของไฟโบกนะครับสั่งตะกี้กันท่ารมนะครับ จะผมกำลังเริ่มเปิดฤดูกาลนะครับสิเปิดฤดูกาลเตรียมอุปกรณ์แล้วนะครับก็มาเช็คขี้เกียจทำความสะอาดขายนะครับเดี๋ยวมื้อนี้นะครับจะมาเช็ค ความละเอียดเรียบร้อยของขายก่อนเนาะพี่น้องเดี๋ยวจะพาพี่น้องมาเช็คมึงขี้เกียจพามาลองขี้เกียจนะครับมื้อนี้เฮาเตรียมอุปกรณ์นะครับเดี๋ยวมื้ออื่นมื้อฮื้อผมสิเริ่มผลิตนะครับ แล้วมึงนี่ขี้เกียจพี่น้องนะเมื่อมึงสูตรธรรมดาก่อนนะครับ พี่น้องขี้เกียจพี่น้องมึงให้เปิดให้พี่น้องมึงเนี่ยตัวนี้ขี้เกียจแบบธรรมดานะครับตัวนี้แบบธรรมดานะครับ ตัวนี้สูตรแข่งสูตรพรีเมียมนะครับ มึงพี่น้องจนขึ้นล่ามึงเนี่ยพูด จนขึ้นเห็ดขึ้นล่าหมดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเอาสูตรธรรมดากับสูตรพรีเมียมไปจูดให้พี่น้องมึง ไปเมื่อมึงนะครับผมกำลังเปิดขายพี่น้อง กำลังสิ เปิดฤดูกาลเขาเด่นกันจนว่านะครับแต่ว่าผมกำลังเปิดฤดูกาลนะครับ นะเดี๋ยวผมจะเอาตัว นะครับขี้เกียจสองชุดนี้นะครับไปจูดให้พี่น้องมึงนะครับนี่ตัวนี้ขี้เกียจสูตรธรรมดานะครับแต่ว่าก็จะใส่ตัวนี้น้ำกันนะครับแต่ว่าตัวนี้เป็นสูตรพรีเมียมนะครับ ไปสูตรให้พี่น้องมึง นะ เดี๋ยวมึงตัวธรรมดาก่อนนะครับ ตัวธรรมดา ตัวธรรมดานี่ก็ก่อนจะไปเป็นพรีเมียมนะครับก็มาจากธรรมดานี่พี่น้องแต่ว่าก็สิเฮ็ด สิเฮ็ดให้มันให้ให้มันนั่นก่อนนะครับ ไอ้บ่ได้ปรับตัวนี้บ่ได้ปรับนะครับบ่ได้ปรับความชื้นบ่ได้นั่นนะครับบ่ได้ปรับความชื้นบ่ได้คุมความชื้นบ่ได้ ขั้นตอนหนึ่งตามขั้นตอนอีกหลายอย่างนะครับแต่ว่าตัวนี้ก็ พอใส่ได้นะครับอ่ะมามึงนั่งกันพี่น้องอ่ะ เอาก่อน อ่ะ ทำอะไร อ่ะที่พี่น้องเห็นนี่คือ ตัวธรรมดานะครับธรรมดา ของสูตรสังสกีกันถล่มนะครับตัวนี้ขี้เกียจธรรมดานะครับ อ่ะตัวนี้สูตรธรรมดานะครับ อ่ะ อึ๊บ หลังจากธรรมดานะครับถ้าพี่น้องไปมึงพรีเมียมมันนะครับ มาพรีเมียมนี่อ่ะเดี๋ยวมามึงพรีเมียมนะครับอืมพี่อันนั้นเป็นมึง พรีเมียมนะครับผมกับตัวนี้เป็นสูตรที่ปรุงแล้วนะครับ เป็นสูตรที่ปรุงแล้วคุมความชื้นแล้วนะครับพร้อมเขาบังบั้งไฟโบกนะครับตัวนี้สูตรพรีเมียมสำหรับบั้งไฟโบก นะครับเดี๋ยวไปมึงขี้เกียจกัน อึ๊บ อย่างเงี้ยออกน้ำมาสิ ซูมออกกันเลยอ่ะ มันขี้เกียจสูตรพรีเมียมนะครับ สูตรสั่งทักกี้กันทลาลมนะครับบั้งไฟโบกนะครับ ปีนี้กำลังอย่างว่าเปิดฤดูกาลก็แต่ถ่ายมูพี่น้องแต่มาสาก็ดีก็บ่มานะครับ ฮะเสียงพี่น้องล่องมึงขี้เกียจสูตรพรีเมียมนะครับ นี่ นี่พรีเมียมนะครับ นะ เดี๋ยวมึงลองมึงอีกทีนึงนะครับ นะมึงใกล้ๆนะไม่อีกนะ ขี้เกียจสูตรพรีเมียมนะครับ สำหรับตั้งทักกี้กันทลาลมนะครับ ขี้เกียจสูตรนี้เป็นขี้เกียจสูตรเหนียวนะครับ ใส่ได้ตั้งแต่รุ่นเครื่องขีดไปหารุ่นกิโลนะครับหนึ่งสอง อืม
ควัน
อ่ะสายโบกนะครับ ไป สายโบกนะครับเดี๋ยวเจอกันนะครับผมกำลังเตรียมอุปกรณ์เตรียมความพร้อมนะครับเปิดฤดูกาลของไฟโบก เดี๋ยวเจอกันมื้ออื่นมื้อนะครับไป